โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการสุ่ม กาชาไปนะครับแล้วก็ได้ตัวนี้มานะครับอาคินะครับเดี๋ยวเราก็จะมาปั้นอาคิให้เป็นแบบ ultra นะครับก็ไม่ได้ปั้นเก่งอะไรก็แค่ปั้นเฉยๆนะเพราะว่า <laughs> ทีมผมมันก็มีค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับเราก็ถือว่าได้ collabo มาเสริมทีมหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ไปอัปเกรดบ้าอะไรแล้วยังไม่ได้เพิ่มระดับเลยน้องโอ้โห ลืมไปไหน ลืมลำดับขั้นตอนซะแล้ว เดี๋ยวเราเพิ่มกบ8ดาวก่อน แล้วก็ มันไม่มีกบ EP เลยเหรอ อุ้ยใช่เหรอ แปลกๆนะแปลกๆน่าจะไม่ใช่แหละ ขอกด8ดาว เนี่ยมีอยู่โอเค นี่ แล้วก็อัพไปเลยนะครับเพราะว่าผมได้หาวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว hunter ขั้นสูง จริงๆผมอยากจะสลับนะครับแต่ต้องพูดว่าไม่มีปัญญานะ <laughs> เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตัวละครจุติของผมแบบเยอะขนาดนั้นไงผมก็เลยไม่เป็นไรนะครับเอาแค่ ultra ก็พอแล้วนะครับถือว่าได้เอามาลองเล่นนะ ว่าตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ โอ้ไม่เต็มหรอต้องใช้ดูแล้วต้องใช้9ดาวหรือเปล่า น่าต้องใช้9ดาว โอเค วันนี้มันเป็นวันพุธด้วยนะครับมันก็เลยไม่ได้ EXP คูณ2นะมันก็จะตึงๆนิดนึง แล้วก็ใส่เกียร์ตาม step นะครับขั้นแรกเรามีแต่เกียร์ฟรีแล้วก็ใส่ไปก่อนเลยนะครับรองเท้าโอ้โหลบเยอะไป เอาลบ33ก็พอแล้ว32ดีกว่าถือว่าเอามาแบบรีวิวเล่นๆนะ <laughs> เปลือง โอ้โห แร่มันโคตรเยอะเลยว่ะ1,075น่ะ เยอะไปไหนตัวนี้เป็นตัวอะไรอะสายไหวพริบนะครับก็ ระยะยืนเท่าไหร่วะระยะโจมตี330นะครับ เดี๋ยวหาก่อน สายเวทมันก็มีแค่อันเดียวปะธนูกับปืนมันสายกายภาพอะสายว่องไวอะสายเวทก็คงต้องเป็นเกิดไวแล้วล่ะ เอานี้ไปละกันนะครับ เกิดไว อันคือแร่มันยังเยอะอยู่ไงผมว่า ถ้าผมเอากระเป๋าอันนี้ไปมันก็ คิดว่า น่าจะไม่ไหวนะครับแร่อาจจะเยอะเกินไปแล้วด้วยแบบ แรงมันยังน้อยด้วยไง แบบ แร่ทั้งแรงผมอะเลเวลผมมันยังน้อยอะผมว่าใส่ลดแร่ไป2ช่องดีกว่าก็โคตรลดไปเลยดีกว่านะ ก็ได้ภาพนี้มาเลยนะครับเรียบร้อย นี่มาแล้ว1ตัว อันนี้ยังดูเท่กว่าเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดู skill กันดีกว่านะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับก็ทำให้รู้นะครับว่าสายฟรีมันก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเกียร์ที่จะจัดได้นะ โอ้ขนาดแบบ เขาเรียกอะไรนะเนี่ยคืออันเนี้ย บ้าวแสง ยังเหลือแค่873อะแต่จำได้ปะของผมมันพันกว่าเลยนะคือ อีเวนต์เนี้ยผมว่าแร่แม่งโคตรหนักเลยอะ โคตรหนักหนักจัดเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบของพรรคพวกนะครับ โอ้การ debuff ด้วยโคตรดีอะ แล้วก็สะท้อนความเสียหายทางกายภาพนะครับ 150% แล้วก็สะท้อนความเสียหายทักษะที่ได้รับ 150% โอ้มันตัวสะท้อนนี่มันเป็นตัวแทงหรือเปล่า ไม่ใช่นะ skill ที่2ก็จะเป็นยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ชะงัก5วิว้าว5วิเลยว่ะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,600% นะครับถ้า hyper ก็ จากชะงัก5ก็จะเหลือ4นะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 4,000% นะส่วน buff ก็ความสามารถก็จะเป็นเพิ่มแร่นะครับแร่1โคตรอ่อน ส่วนอันนี้ก็จะมีฟื้นพลังพีชีพแล้วก็ต่อต้านพายุนะครับผมว่าตัวนี้ก็ถ้าตายไวก็ไม่พีชีพก็ฟื้นพลังอ่ะน่าจะไหวอยู่ เดี๋ยวเราลองมา test ที่ stage หลักดีกว่านะครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้หรือเปล่า มันจะมาแบกทีมผมในอนาคตได้หรือเปล่าหรือมันจะตายก่อน เดี๋ยวเราไปเจอนกอีกากันก่อน มา เฮ้ยผมไม่น่ากด auto เลยวะเดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน อ๋อนี่ทันโอเค อุ้ย โคตรเท่อะดูตอนมันถือดาบดิ ฟิว ฟิว โอ้โห damage โคตรโหด ฮะ เนี่ย โอ้โห แต่ผมว่ามัน โอ้โหทีเดียวตายห่าหมดเลย บังไข่ พอมันหลับแล้วมันก็โดนฟันแล้วมันก็ ตายเราตายนะครับไม่ใช่มันตาย <laughs> ไหวไหมน้องนี่ใช้ระเบิดช่วยด้วย เดี๋ยวผมเรียกแทงมาสักหนึ่งตัวดีกว่าเฮ้ยพายุไปเลยพายุไปเลยพายุไปเลย โอ้โห โอเค เราก็จะเห็นนะครับนี่มันก็จะมานี้เลยวิ่งมาแล้วก็ฟันโชงเอาไอ้นั่นตายไปแล้วนี่แล้วมันก็ใช้ skill เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ stun 5วิก็นานอยู่นะเมื่อกี้เห็นปะที่บอสมัน stun ตรงเนี้ย ผมก็ไม่ได้หยุดให้ดูเนาะแต่น่าจะเห็นอยู่แต่ damage ก็ค่อนข้างเบานะครับ ผมว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเกียร์เป็นเพราะตัวละครมันน้อยหรือเปล่าอ่ะ คือตีธรรมดาแม่งโคตรกากอ่ะ กากจัดอ่ะดูดิ <laughs> โคตรกากอ่ะ เฮ้ยหรือมันกากอย่างนี้อยู่แล้ววะผมก็ไม่ชัวร์ว่ะไม่กล้าเบมเลยวะ อาจจะความรู้ไม่ถึงการนะครับถ้าผมไม่เข้าใจเกม เล่นมาขนาดนี้ยังไม่เข้าใจเกมอะ <laughs> damage มันเบามากเลยเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวผมมีไหวพริบตัวอื่นอีกป่าวะผมอยากลองวะ มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอดาวินชีอะโอ้โหดาวินชีจะวัดได้ยังไงวะเนาะแต่ damage มันก็อยู่ประมาณเนี้ยนะครับ 1.6 ล้าน มันก็เทียบอะไรไม่ได้อยู่ดีอะเพราะว่ามีอยู่แค่นี้มีตัวเดียวด้วยไหวพริบอะดีๆนะอ๋อแล้วก็มีดาวินชีนี่ไง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองดูอีกตานะคือพูดง่ายๆว่าเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ คือผมลืมดูไงคือมันมีการสะท้อนนะครับแบบหนึ่งจังหวะนะครับแล้วบอสอะคือโดนโคตรเจ็บอะ เดี๋ยวผมขออีกทีนึงนะจะได้ชัดกว่าเดิม เนี่ยเราก็ตีไปใช่ไหมพอเรามีทั้งหมด3ตัว โอ้ skill ไม่ออกนะครับแต่รอบที่แล้ว skill มันออกนะ งั้นเดี๋ยวผมพัดไปก่อนแล้วกันวะ รอบนี้ skill ไม่ออกเลย เกลือจัดเกลือจัด skill อะเกลือจัด นี่เยอะๆเลยทีเดียว อันนี้นี่นะครับก็จะเป็น skill stun 5วินะของตัว ultra นะครับ มันก็จะตีแล้วหนึ่งทีตายโป๊ะ โอ้โหแต่ skill ไอ้นั่นไม่ออกครับ skill 1 skill สะท้อน ตอนนี้ออกแต่ skill 2ป้าบนี่เห็นไหมเห็นไหม คือมันจะเป็นสายเหมือน มันจะไปเป็นแท้งหรือเปล่า <laughs> มันจะไปเป็นแท้งหรือเปล่าเนี่ย นะครับ คือเมื่อกี้ผมลืมดูไงผมเพิ่งมาดูย้อนหลังไง มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ก็โหดมาก เราก็เรียกครบเลยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ไปเล่น PVP กันดีกว่านะครับ เล่นได้เล่นไหวหรือเปล่านะครับ โหแต่ยังหาตี้ที่คู่ควรไม่ได้เลยว่ะ มีแต่ตี้โหดๆโอ้โหดูดิเอาอะไรมาชนะ ไม่ไหวหรอกไม่ได้เห็นภาพเลยอย่างเงี้ยแค่โดนเขาตีทีเดียวก็ตายห่าหมดทีมแล้วทีมผมอะ โห โหดกันจังล่ะ คือมันไม่น่าอยู่แรงเดียวกันได้นะนี่ ไม่น่าอยู่แรงเดียวกันได้เนี่ยผมว่าแค่กินโทคิใช้ skill ไว้เนี่ยแม่งตีผมก็ตายหมดทีมแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นดีกว่านะ โอเคถือว่าเราก็มา test ที่ตัวเฉยๆนะครับเพราะว่ามันก็ ไม่น่าจะไหวจริง คือผมว่ามันดีตรงมัน stun ได้5วินี่แหละมันก็เพิ่มโอกาสในการเล่นให้เราด้วย ถ้ากินโทคิไม่ฆ่าเราตายนะ เอาละเอาละ stun นานเหมือนกันแต่กินโทคิเขา stun นานกว่านะน่ะมาแล้วครับมาแล้วช็อตเนี้ยมาแล้วเนี่ย เหลืออะไรเอ้า นี่ไปดิบังไข่ เรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยน้อง เสริมทีมสุดแกร่ง ขึ้นท้อง3หาอีกสัก2ตา ขอใส่เกียร์อะไรกันนะโอ้ใส่ไห่เลยว่ะอ๋อใส่ไห่กับรถแร่ผมยังไม่มีไง ถ้าผมมีนะโอ้โหแล้วดูดิเขาปล่อยให้แร่มันพุ่งไปแบบ 1,800 อะโคตรเยอะเลยแต่เขามีตัวแบกอยู่อะโอ้โห โคตรโหด เกียร์อะไรวะเนี่ย2ตัวเลยโหดเกินไป โอ้ผมโดนไอ้นี่ ตีทีเดียวก็ตายหมดทีมแล้วอะไม่ไหวหรอก ไอ้นี่ก็เคลี้ยงระเบิดใส่ไอ้นี่ก็เคลี้ยงระเบิดใส่ไอ้นี่ก็ตีกลับบ้านหมดคือเกียร์มันดูอ่อนนะแต่ถ้าถามเล่นจริงๆเรายังไม่ไหวนะครับเพราะว่าตัวเรายังไม่โหดขนาดนั้นนะ โหไอ้นี่โอ้โหมีได้ตัวโหดๆว่ะ โหดกันเกินไปหรือเปล่าอันนี้ยังพอเล่นได้อยู่ เล็มสาย โอ้โหไอ้นี่เลือดด้วย คือตัวส่วนมากผมว่าก็พอได้นะแต่แค่ทีมผมสู้ไม่ไหวแค่นั้นเอง <laughs> มันก็ต้องหนีอ่ะต้องหนีไว้ก่อน โอ้โห นี่มันมาตี PVP หรือมานั่ง refresh วะเนี่ย เฮ้ยเขาได้ชีองกันหมดเลยเหรอวะชีออนเนี่ย ได้กันโคตรเยอะเลย โอ้ยดัมเบลวะเฮ้ยเจอแฟดว่ะเจอแฟด โอ้โหแต่เขามีมาซิลว่ะ มาซิลซะเต็มเลยโอเคผมว่าลอง test ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยถือว่าน่าจะสูสีกันอยู่ดูตัวผมดีที่ผมไม่อยากสู้เพราะว่าผมมีตัวแบบ ตัวที่ผมปั้นจริงๆมีแค่ตัวเดียวเองนะเห็นปะตัวกลางอะแต่ไอ้2ตัวนี้แบบ มันสุ่มได้มาก็จริงนะแต่เหมือนมันยังไม่พร้อมที่จะสู้ไงส่วนใน2ตัวหน้านี้ตัวฟรีเลยอะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่ามันจะไหวหรือเปล่ามันก็ไม่น่าไหวอยู่แล้วแต่แค่มาดูนะครับว่าตัวมันทำอะไรได้บ้างนะมันจะสตันสักข้างนู้นได้หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาคูณ2ออกดีกว่าวะ นี่มาแล้วป้าบก๊อปเราไปโดนตีหมดไปดิ บังใครยังบังใครแล้วเป็นไงโธ่ บังใครเขานะไม่ใช่บังใครเรา บังหน้าใคร โอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาจริงอ่ะ auto เลยแล้วกัน เริ่มร้อนละ auto เลยแล้วกัน โอ้โห คือเอาตรงนะครับมันก็ประมาณนี้นะครับตัวละครตัวนี้ <laughs> มันก็เหมือนเอามาเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะก็มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีนะครับ ถือว่าสีสันตัวละครของเกมนะครับ มันก็มีตัวเก่งตัวไม่เก่งก็สลับกันไปนะครับ มันก็จะมีตัวเทพตัวไม่เทพนะสำหรับสุ่มกาชาเราก็จะได้มานะ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้ว <laughs> ถ้านานกว่านี้ดูแล้วตีใครไม่ได้เลยเนี่ย นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าผมเปลี่ยน hyper มันก็อาจจะเพิ่มจาก 5 วิเป็น 4 วินะครับ แต่ถ้ามันใช้ skill โดนมันก็ถือว่าทำ stun ได้ช่วงนึงเลยนะ เพราะว่าทีมผมมันยังไม่มี stun ไง เห็นปะมันยังไม่มี stun เลยสักตัว อันนี้ก็ตัวยืน ส่วนนี้ก็ตัวแบบตัว debuff ข้างนู้นนะครับ แล้วก็แบบ buff ข้างเรานิดนึงนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบเขาเรียกอะไรวะ ตัวป่วนอะคิดว่าตัวป่วนมากกว่านะเพราะว่าทำให้ศัตรูกระเด็นไง แล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้ ถ้าตัวนี้ skill โดนนะครับ มันก็จะทำให้ศัตรูหยุดชะงักนะครับ แค่เกียร์ผมกับแบบตัวผมมันยังแบบมันไม่ได้โหดขนาดนั้นไง มันก็เลยภาพที่เห็นก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าแค่2ตานี้ก็น่าเกินพอแล้ว PVP อ่ะ <laughs> โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ